สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนครับ คุณครูชื่อคุณครูสุรแสงรุ่งสกุล คุณครูเป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนวัดโพธิ์ตะควน วันนี้คุณครูก็จะมาสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ เรื่อง Hello How are you Hello How are you จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง บอกความรู้สึกของบุคคลนั้นได้ สอง พูดทักทายถามความรู้สึกได้ สาม มีเจคติที่ดีต่อการใช้ภาษาอังกฤษ In the classroom. Good morning. My name is. What's your name? นักเรียนลองอ่านออกเสียงตามคุณครูนะครับ Good morning. My name is. What's your name? My name is อ่ะทีนี้เราลองมาหัดอ่านประโยคคำถามและหัดตอบประโยคคำตอบกันดูนะครับ สมมุติตัวคุณครูเป็น A นะครับ A ก็จะถามว่า How are you? อ่า ครูสมมุติให้นักเรียนเป็น B นะครับ B ก็จะตอบว่า I'm จุดจุดจุด Thank you and you คุณครูก็จะถามนักเรียนต่อว่า I'm จุดจุดจุด Thank you มาอ่านออกเสียงคำศัพท์กันดูนะครับ Fine F I N E Okay O K Good G O O D Very well V E R Y W E L L Get G R E A T ทีนี้นักเรียนลองมาฝึกอ่านประโยคกันนะครับ Hello how are you? Hello how are you? I'm fine. I'm fine. I'm okay. I'm okay. I'm good. I'm good. I'm very well. I'm very well. I'm guess. I'm get. จะเห็นได้ว่าวันนี้คุณครูได้สอนนักเรียนอ่านเป็นประโยค เป็นประโยคทักทาย ประโยคคำถาม และให้นักเรียนท่องท่องอ่าท่องคำศัพท์ที่ได้เรียนรู้จากกิจกรรมในวันนี้ เราจะมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ Hello how are you? I'm fine. I'm okay. I'm good. I'm very well. I'm great. สำหรับวันนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนไปคัดคำศัพท์ใส่ในสมุด และอ่านออกเสียงให้ผู้ปกครองฟัง แล้วอย่าลืมกลับมาทบทวน และมาเรียนกันในรายวิชาภาษาอังกฤษกันในชั่วโมงต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ